นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะเปล่งกล่าวนำ ขอพี่น้องเปล่งกล่าวตามด้วยเสียงอันดังกระหึ่มไปทั่วโลก พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอกราบนมัสการพ่อท่านสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรมะทุกชีวิต ปัดนี้ เรามาแสดงธรรมะ ที่เวทีคปท.ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด อาตมาเอ่ยวันเดือนปีถูกไหมพี่น้อง วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีโดยประมาณ ก็ ขอใช้เวลาในช่วงนี้ กล่าวธรรมะเพื่อการเปิดเวที ของการชุมนุมในครั้งนี้ หลายคนอาจจะแปลกใจว่าสมณะรูปหนึ่ง ซึ่ง อยู่กับสันติอโศก มาตั้งแต่ต้นคำว่าตั้งแต่ต้นนี้หมายความว่า ตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อนจนถึงปัจจุบัน มาขึ้นเวทีการเมือง เวทีไฮปาร์ค เวที เวทีที่กล่าวถึงเรื่อง บ้านเมือง ต่างๆมีการกล่าวถึงนักการเมือง ต่างๆทั้งคนที่ควรเอามาเป็นแบบอย่าง ทั้งคนที่ควรเอามาเป็นกรณีศึกษา ในทางไม่ดี ถามว่าทำไมพระต้องมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง อันนี้หลายคนมักจะตั้งคำถาม อาตมาก็มักจะตอบคนนั้นไปว่า จริงๆพระเนี่ยหรือสมณะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่สมณะ มาทำให้การเมืองหายยุ่ง มาสร้างความสงบเย็น ในจิตใจของผู้ชุมนุมและ บ้านเมืองที่มีการชุมนุมทางการเมืองโดยประการต่างๆ อาตมาก็เลย ยืนหยัด เช่นเดียวกับคุณเนตรที่กล่าวก่อนที่อาตมาจะขึ้น บรรยายธรรมะในครั้งนี้ อาตมาฟังคุณเนตรคุณเนตรเธอเกริ่นนำแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเลยทีเดียวว่า จริงๆมีความรู้สึกมานานแล้ว ว่าโลกนี้เป็นโลกยุคที่ผู้หญิงเนี่ย จะต้อง ทำหน้าที่ คล้ายๆจะเป็นแม่ของแผ่นดิน ทำหน้าที่ ดูแลเอาใจใส่บ้านเมืองนะ พูดอย่างไม่เกรงใจเลยทีเดียวว่ากำลังของสตรีกำลังของเพศแม่เนี่ย เป็นกำลังของผู้ที่ช่วยทะลุทะลวงนะให้ข้อติดขัด ปัญหา หรืออะไรที่มันตีบตันเนี่ย ทุเลาบรรเทาเบาบางลงอาตมารู้สึกแบบนั้นจริงๆเนาะ อย่างเมื่อวานนี้กรณีของพี่ปอง อัญชลีไพรีรักษ์ บอกได้เลยทีเดียวว่าเป็นปาฏิหาริย์แห่งธรรมะโดยแท้ พี่น้องรู้สึกเหมือนอาตมาไหม ว่ากรณีศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุด จากชั้น ต้น ชั้นอุทธรณ์ จนถึงชั้นฎีกาเนี่ย ได้มีคำพิพากษาออกมาในทางที่เป็น คุณ แก่ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งจริงๆบัดนี้แกนนำพันธมิตรทั้งห้าก็ได้สลายตัวไปแล้ว คือไม่ได้เกาะกลุ่มในฐานะที่เป็น แกนนำพันธมิตรอีกต่อไป เมื่อคราวครั้งนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บรรดาพี่น้องของเราที่ร่วมชุมนุมมานะ ก็ได้ทำหน้าที่ปก บ้านป้องเมือง อย่างแข็งขัน แม้กรณี เอ็น บี ที หรือสื่อ ซึ่งเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในสมัยนั้น เป็นอะไรที่เราจะต้องแสดงออกซึ่งสัญลักษณ์แห่งการต่อต้าน การถูกครอบงำสื่อ คือต้องเข้าใจด้วยนะว่าสื่อกระแสหลักสื่อ เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที เนี่ย เป็นสื่อที่อยู่ภายใต้การเลี้ยงดูโดยภาษีอากรของประชาชน แต่ปรากฏว่าสื่อต่างๆ เวลามีรัฐบาลทำหน้าที่คอยกำกับดูแลเนี่ยเขาก็ทำเสมือนหนึ่งเขาเป็นสื่อของรัฐบาล ทั้งๆที่จริงๆประเทศไทยเนี่ย ไม่ใช่มีเพียงแค่รัฐบาลเท่านั้นที่เป็นเจ้าของประเทศไทย จริงๆรัฐบาลเป็นเพียงพนักงานที่ผ่านมา ทำหน้าที่บริหารบ้านเมือง ก็เหมือนกับ วัดนี่แหละเจ้าอาวาสไม่ได้เป็นเจ้าของวัด เข้าใจไหมเจ้าอาวาสเป็นเพียงผู้มาดูแลวัด นะแต่วัดเนี่ยเป็นของพุทธศาสนิกชนได้แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ถ้าเจ้าอาวาสองค์ใดองค์หนึ่งจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในวัดเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าอาวาสก็เหมือนกับรัฐบาลเนี่ยใช้สื่อโทรทัศน์ เอ็น บี ที ใช้สื่อวิทยุกรมประชาสัมพันธ์เป็นประโยชน์ของรัฐเพียงอย่างเดียวอะแล้วผลเป็นยังไงบ้างโยม ทุกวันนี้คนรับสื่อกรมประชาสัมพันธ์มากขนาดไหนทุกวันนี้คนติดตามสื่อ เอ็น บี ที ขนาดไหนเชียวอะก็ปรากฏว่าเรตติ้งเป็นที่รู้กันว่าอยู่ในระดับที่ต่ำจนถึงต่ำมาก ถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวอะเอ๊ะทำไมคนไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารของรัฐทั้งๆที่จริงๆข้อมูลข่าวสารของรัฐก็ไม่มีโฆษณาเนาะ นะเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นสื่อที่ได้ภาษีอากรจากรัฐมา support มาดูแล เอ๊ะแต่ทำไมการจัดรายการโทรทัศน์ ของ เอ็น บี ที การจัดรายการวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย จึงไม่ จึงไม่ถูกใจกับผู้ฟังจึงไม่ถูกใจกับตลาดจึงไม่สามารถตีตลาด ในระดับต่างๆได้ค่อนข้างดีอันนี้แม้กระทั่งคนจัดรายการทางกรมประชาสัมพันธ์ก็รู้เป็นอย่างดีว่า สื่อที่ตนเองทำออกไปเนี่ยคนไม่ค่อยฟังกันสักเท่าไหร่ ทั้งๆที่จริงๆสื่อเนี่ยทะลุทะลวงไปแทบจะทั่วทุกภูมิภาคเลยทีเดียวอะ คำตอบก็คือว่า สื่อต่างๆนานาเหล่านั้นเนี่ย ล้วนแต่เข้าใจว่าตนเองจะต้องทำตามนโยบายของรัฐบาล ถ้ารัฐบาลใดขึ้นมาครองอำนาจฉันก็ต้องพูดไปตามคำของรัฐบาลนั้นจะผิดจะถูกเป็นอีกเรื่องหนึ่งขอให้รัฐบาลสั่งมาก็แล้วกันสื่อก็จะทำหน้าที่สื่อของรัฐบาลอันนี้เป็นความเข้าใจผิดตลอดมานะ เป็นความเข้าใจผิดตลอดมาเนี่ย ดังนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยของเรา ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นคือพี่ปองอัญชลี พี่หมียุทธิยง ปองอัญชลีและหมียุทธิยง อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ภูวดล ซึ่ง ได้รับ ความกรุณาจากศาลฎีกาเมื่อวานนี้ ให้รอดพ้นจากการถูกตัดสินจำคุก โดยประการต่างๆ จริงๆพี่น้องของเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในแวดวงพันธมิตรเนี่ยล้วนแต่เคยติดคุกกันมาแล้วแทบทั้งนั้นเนี่ยแม้กระทั่งคนแบบพลตรีจำลองศรีเมือง อันนี้เราใกล้ชิดกันหน่อย เพราะว่าท่านเป็นสมาชิกในเครือข่ายกองทัพธรรม เออบอกนิดหนึ่งนะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าพลตรีจำลองเนี่ยเป็นคนก่อตั้งสันติอโศก เนี่ยอาตมาไปที่ไหนนั่งรถแท็กซี่ หรือคุยกับใครก็แล้วแต่พอกล่าวถึงสันติอโศกเนี่ย หลายคนก็จะบอกว่าอ๋อ สันติอโศกของพลตรีจำลองใช่ไหมนั่นหลายคนก็จะพูดแบบนี้ ที่จริงแล้วพลตรีจำลองเป็นเพียง เป็นเพียงอุบาสก ใน คณะของ ขบวนการพุทธศาสนาในแนวสันติอโศก อุบาสกก็คือหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ไง ประกอบด้วยหนึ่งภิกษุ ได้แก่สมณะ ภิกษุณีปัจจุบันนี้เราไม่มีแล้ว เราก็มีแต่สิกขามาสนักบวชหญิง ถือศีลสิบหนึ่งภิกษุ สองภิกษุณี สามอุบาสกแล้วก็สี่อุบาสิกา พลตรีจำลองเป็นเพียงหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ อ่ะขอแสดงความยินดีต้อนรับหน่อยนะพ่อหนุ่มนะ ยินดีต้อนรับหน่อยปรบมือให้หน่อยแล้วนั่นอุตส่าห์นั่งรถกันมาเป็นรถเข็นอย่างดีเลยทีเดียวอะเนาะเอาจริงๆเดินได้ด้วยใช่ไหม <laughs> ฮะ ฮะ อ๋อนึกว่าเป็นคนพิการนะเนาะไม่เนาะ เขาอยู่ที่นี่นะเขาก็ต้องการผ่อนคลายบ้างให้เรียกว่าให้คนอื่นนั่งรถเข็นขอให้คนอื่นเข็นรถให้ตนเองนั่ง อาตมาอาตมานึกว่าแม้แต่คนพิการก็ยังมาร่วมชุมนุมด้วยอะนะก็รู้สึกประทับใจเอาเถอะ จะอย่างไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ อาตมาพูดถึงวิทยุ กรมประชาสัมพันธ์โทรทัศน์ เอ็น บี ที เนี่ย ขออนุญาตพูดหน่อยเถอะสื่อสารถึง บรรดาสื่อของรัฐเนี่ยใช้คำว่าของรัฐอาตมาก็พูดผิด สื่อ ซึ่งมาจากภาษีอากรของประชาชน ปรากฏว่าทำอย่างไรสื่อ เอ็น บี ที เนี่ยจะมีคนติดตามดูมากกว่านี้ ทำอย่างไรสื่อของ สื่อของกรมประชาสัมพันธ์ลูกพระอินทร์เป่าสังเนี่ย จะมีคนติดตามฟังมากกว่านี้ จริงๆอาตมาชอบฟังนะ เพราะว่า หอกระจายเสียงหอกระจายข่าวเนี่ย ก็ นำเสียงวิทยุ แห่งประเทศไทยสวทเนี่ย ไปกระจายต่อเป็นผลพวงจากรายการข่าวยามเช้าของปรีชาทรัพย์โสภาเนี่ย โยมเคยได้ยินใช่ไหม เป็นผลพวงจากน่นสามสิบปีล่วงมาแล้วอะ สามสิบกว่าปีล่วงมาแล้วอะปรีชาทรัพย์โสภาวิทยุกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยสวท จัดรายการได้ดีมากอาตมานี่แหละเป็นแฟนรายการเหนียวหนึบเลย ของปรีชาทรัพย์โสภา ปรากฏว่าตามหอกระจายข่าวต่างๆเนี่ยถ่ายทอดเสียงของปรีชาปรีชาทรัพย์โสภาอย่างมากมายทั่ว ทั่วแผ่นดินไทยเลยทีเดียวอะ ต่อมาปรีชาทรัพย์โสภาตายจากไปอะ ก็มีคนหนึ่งมาจัดรายการข่าวยามเช้าบ้างณขณะนี้พูดได้เลยทีเดียวว่า รายการวิทยุข่าวยามเช้า ในรูปแบบในรสชาติแบบเดียวกับปรีชาทรัพย์โสภาเนี่ยไม่เหลืออยู่แล้วอะ โยมอาตมาฟังอยู่นะ เวลากลับบ้านที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย หอกระจายเสียงหอกระจายข่าวของเทศบาลเนี่ยเปิดรายการข่าวยามเช้าอยู่ ตอนนี้ไม่ไม่เหลือร่องรอยรายการแบบ รายการดีๆแบบปรีชาทรัพย์โสภาอีกต่อไปเลย ปรากฏว่า คนจัดรายการเนี่ยบางคนไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลย ไปพูดว่าจังหวัดหนองบัวลำพูนะเป็นจังหวัดในเขตภาคเหนือนั่น ขนาดนั้นเลยเถอะนี่สื่อกรมประชาสัมพันธ์นะ สื่อวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะ อาตมา <laughs> อาตมาฟังแล้วก็รู้สึกสลดหดหู่ คือพูดตามความจริงนะ วิทยุกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยถ้าจัดให้ดี ไม่มุ่งโปรรัฐบาล ไม่คอยเกรงอกเกรงใจรัฐบาลนะ จัดรายการไม่ต้องไปโจมตีรัฐบาลอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าจัดรายการให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ลงลึกให้มากกว่านี้ ทำการบ้านให้มากกว่านี้เนี่ยเมื่อวานนี้อาตมาจัด อาตมานั่งรถคุณวันลบแห่งสันติอโศกเนี่ยไปลงเรือที่ สะพานผ่านฟ้า ฟังนักจัดรายการหญิงนักจัดรายการชายรู้สึกจะเป็น พี พี ที วี นี่แหละ เขาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานนะ ที่มีการต่อสู้ไปถึงชั้นศาลปกครองหรืออะไรต่างๆ ฟังแล้วรู้สึกว่าเออทำไมผู้หญิงคนนี้เนี่ยช่างทำการบ้านแล้วก็ลงรายละเอียดทางกฎหมายลึกดีเนาะ เอ๊ะทำไมสื่อต่างๆทำไมไม่ลงให้ลึกแบบนี้ โดยเฉพาะสื่อกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจัดรายการแบบแตะๆแบบเอาสำลีเช็ดหนังแรดเนี่ยโยมประจักษ์เข้าใจไหม สื่อกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยพูดกันตรงๆและไม่ต้องเกรงใจเพราะอาตมาเนี่ยเป็นคนติดตามสื่อกรมประชาสัมพันธ์อยู่ ถามว่าทำไมอาตมาจึงติดตามสื่อกรมประชาสัมพันธ์ อาตมาชอบการออกเสียงภาษาไทย ของคนจัดรายการวิทยุกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย การออกเสียงภาษาไทยเขามีคุณภาพดีหลายคนเลยทีเดียวนะ บางคนเสียงทุ้มเสียงหนุ่มเสียงหล่อผู้หญิงก็เสียงดี แต่คุณภาพในการเสนอเนื้อหาข่าวสารเนี่ย ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงเลย อาตมาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเสียเวลาไปหรือเปล่า ในการติดตามวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เราคุ้มค่ากับเวลาที่เราฟังหรือเปล่า แต่อาตมาก็ยังติดตามฟังอยู่ เพราะว่าสมัยที่คุณทักษิณมีอำนาจอยู่ คุณทักษิณเขาจะพูดเชียร์อาตมาบ่อย แล้ววิทยุกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะนำเทป นำเสียงอาตมาไปเปิดผ่านวิทยุกรมประชาสัมพันธ์บ่อย พูดก็พูดเถอะเอาใจนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ พอคุณทักษิณโปรท่านจันทร์นะนะบรรดาวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ก็สนับสนุนท่านจันทร์ไปโดยปริยาย อันนั้นก็จะบอกว่าเป็นส่วนดีที่คุณทักษิณแสดงออกกับอาตมาก็ได้ในช่วงเวลาที่เขามีอำนาจอยู่ ในช่วงนั้นเพราะนั้นอาตมาก็เลยอยากจะขอ พูดถึง เอ็น บี ที สื่อวิทยุและสื่อโทรทัศน์กรมประชาสัมพันธ์ เรามาตั้งเข็มทิศให้ถูกต้องเถอะ ว่าอย่าไปโปรรัฐบาลมากนักไม่ถึงขนาดต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับรัฐบาลเพราะว่าเราอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ซึ่งสนรเนี่ยสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาของเราอะ เราจะไปกระด้างกระเดื่อง ต่อผู้บังคับบัญชาก็ไม่เหมาะไม่ควรแต่ไม่ควรจะหงอ สื่อกรมประชาสัมพันธ์ไม่ควรจะหงอแบบนี้ ไม่ควรจะทำตัวงอเป็นกุ้ง แบบที่เป็นอยู่ในขณะนี้ไม่ควรจะขาดความกล้าหาญทางจริยธรรม ดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้ โปรดสังเกตนะบางช่วงมีคนที่มีคุณภาพไปจัดรายการวิทยุกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย เรตติ้งสูงมากเลยนะเช่นครั้งหนึ่งเนี่ยปีประมาณปีสามห้าเนี่ย สุทธิชัยหยุ่น ไปจัดรายการของกรมประชาสัมพันธ์โอ้โหเรตติ้งสูงมากเลย เพราะสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยเขาจัดรายการไม่ไม่มีลักษณะที่จะต้องเกรงอกเกรงใจคือเขาเอาความจริงเป็นหลัก แม้กระทั่งปัจจุบันนี้อาตมาก็ยังติดตามข้อมูลข่าวสารสุทธิชัยหยุ่น อยู่พอสมควรไม่ได้แปลว่าจะเห็นด้วยกับเขาทุกเรื่องนะ ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำอะไรแล้วถูกใจเราไปหมดไม่ใช่ แต่เออคนนี้เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นสื่อสารมวลชนคนหนึ่งอย่างอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเนี่ย สมัยก่อนก็จัดรายการที่ค่อนข้างมีคุณภาพ นะค่อนข้างมีคุณภาพพูดก็พูดเถอะเป็นคนมีคุณภาพคนหนึ่งเลยทีเดียวปัจจุบันนี้ท่านไม่ได้จัดรายการแบบนั้นแล้ว ปรากฏว่าสื่อกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย ถ้านำพื้นที่สื่อเนี่ยให้คนที่มีคุณภาพไม่ต้องอื่นไกลหรอกอดีตนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์คนหนึ่งเนี่ย ชื่อฟองสนานจามรจันทร์เนี่ยเห็นไหมอย่างเธอผู้นี้เวลาจัดรายการที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยคนก็ฟังเยอะนะเรตติ้งสูงนะ แน่นอนเราไม่เห็นด้วยกับเธอทั้งหมดหรอกที่เธอนำเสนอแต่โดยคะแนนรวมแล้วว่าเออผู้หญิงคนนี้เนี่ยกล้าหาญนะ แม้กระทั่งอยู่กับสื่อกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยแต่ก็กล้าที่จะนำเสนอประเด็นอะไรที่ ที่นอกกระแสหลักมาได้บ้างเอาใจชาวบ้านบ้างอย่าไปเอาใจผู้มีอำนาจอย่างเดียวอะ โยมประจักษ์เข้าใจไหม รู้จักว่าชาวบ้านชอบอะไรอะแล้วก็พูดให้ตรงใจกับชาวบ้านอย่างปรีชาทรัพย์โสภาเนี่ยไหม ที่เขาติดลมบนจนกระทั่งเขาตายจากไปอะเพราะปรีชาทรัพย์โสภาเนี่ยจัดรายการวิทยุแบบเอาใจชาวบ้าน แม้จะมีเรื่องผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดโน้นจังหวัดนี้มีการโปรจังหวัดต่างๆอยู่พอสมควร แต่โยมทราบไหม ลึกๆแล้วเนี่ยปรีชาทรัพย์โสภาเนี่ย เก็บข่าวจนดึกเลยทีเดียวนะกว่าจะปิดข่าวและอัดเทป กว่าที่ปรีชาทรัพย์โสภาจะกลับบ้านเนี่ยบางทีตีสาม บางทีตีสี่ แล้วก็เทปออกอากาศช่วงหกโมงเช้าข่าวยามเช้านั่นแปลว่าปรีชาทรัพย์โสภาเนี่ยเก็บข่าวจนเม็ดสุดท้าย แล้วก็กลับบ้าน โอ้โหเป็นคนที่ขยันมาก อาตมาก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้แก่ เอ็น บี ที และกรมประชาสัมพันธ์ เราหาคนที่มีจิตวิญญาณแบบปรีชาทรัพย์โสภาเนี่ย ไม่ได้หรือ ยังไงเราไงเราก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้กับ เจ้าหน้าที่ของวิทยุกรมประชาสัมพันธ์และสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที แล้ว ทำไมเราจะต้องทำตัวเองเป็นข้าราชการอยู่ดักดานนะนะ ทำไมเราจะต้องปล่อยให้ตนเองเป็นข้าราชการดักดานทั้งๆที่จริงๆเราก็มีความเป็นสื่อสารมวลชน ไม่ไม่ต้องอื่นไกลดอกดูอย่างพี่ปองอัญชลีเนี่ย พี่ปองอัญชลีเนี่ยได้รับความนิยมจากประชาชนเพราะอะไร เพราะพี่ปอง พูดแทนใจของชาวบ้านจำนวนมาก เพราะพี่ปองอัญชลีพูดแทนใจของชาวบ้านจำนวนมาก แน่นอน อาตมาก็บางทีก็ไม่เห็นด้วยกับพี่ปองในการใช้คำพูดบางทีค่อนข้างจะแรงไปบางทีค่อนข้างจะหนักไปนะอาตมาก็ไม่เห็นด้วยแต่โดยคะแนนรวมแล้วเนี่ย คนที่จะกล้าหาญแสดงออกแบบนี้ พูดแทนใจชาวบ้านแบบนี้ ประเทศไทยไม่เคยมี ประเทศไทยมีแต่หงอ มีแต่กลัว โดยเฉพาะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเสีย เสีย ต้นทุน หรือเสียความนิยม เนาะกลัวว่าตัวเองจะเสียความนิยมคือบรรดาสื่อทั้งหลายเนี่ยไม่มีความกล้าที่จะถูกเกลียด กรุณานี่เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะพี่น้องไปหาอ่านดู รู้สึกแปลมาจากประเทศญี่ปุ่นหรือไงเนี่ย ชื่อหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด กล้าที่จะถูกเกลียด พี่ปองอัญชลีเนี่ยเป็นสื่อสารมวลชนคนหนึ่ง ซึ่งมีความกล้าที่จะถูกเกลียด มีความกล้าที่จะถูกเกลียด จากคนที่ไม่ชอบ แต่ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาไม่มีแอบแฝงไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆ คือสะอาดโปร่งใสในเรื่อง ในในเรื่องของการเป็นสื่อที่จะหาสตุ้งสตังหาเงินทองหาความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตนเองอะ มีหรือเปล่าอาตมาไม่แน่ใจอะแต่ไม่เห็นนะ นั่น นี่พี่น้องพูดแบบนี้นะปลอดภัยดีอะ เวลาเราเข้าไปในห้องมีคนบอกว่าช่วยไปหาของอย่างหนึ่ง แล้วใครคนนั้นไปหาอยู่พักหนึ่งออกจากห้องมาบอกไม่มี อันนี้พูดถูกพูดผิดโยม ไปหาของกลับพอออกมาจากห้องบอกหาแล้วไม่มี แต่อีกคนหนึ่งไปหาสักพักหนึ่ง กลับออกมาบอกว่า มีหรือไม่มีไม่รู้แต่ไม่เห็นนะ นั่น อาตมาชอบคนที่สองมากกว่า มีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่ไม่เห็นนะ อย่างพี่ปองเนี่ย อาตมาก็พูดแบบนี้มีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่เท่าที่มองดูเนี่ยไม่เห็นนะเนาะไม่เห็นว่าท่านเป็นคนแสวงหาผลประโยชน์ ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าท่านกำลังใช้อาชีพของท่านเนี่ย แสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตนเอง โยมว่าไหม ไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นอาตมาก็เลย นำมาถอดรหัสให้พี่น้องของเราได้รับรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่า คนที่ทำงานอย่างพี่ปองอ้าว อย่างยุทธิยงลิ้มเลิศวาทีพี่หมีเนี่ยไหม พี่หมีเนี่ยเป็นคนมีสมจริยาสูงมากนะ คือหมายความว่า เป็นคนที่ ทำงานเล็กๆทำงานอยู่ในสื่อซึ่งไม่ใช่เป็นสื่อกระแสหลักแต่ประการใดไม่ว่าจะตั้งแต่ เอ เอส ที วี จนกระทั่ง News One เนี่ยนะจริงๆไม่ใช่สื่อกระแสหลัก เป็นสื่อกระแสรอง แต่ปรากฏว่าพี่หมี เลือกที่จะจัดรายการโดยการเชิญแขกต่างๆนานามาสมมาสัมภาษณ์มาพูดคุย อย่างเป็นกันเองและก็มีความเป็นมิตรพี่หมีเนี่ยจะเป็นคนที่มี friendly สูงมาก เป็นฮะเป็นอันนั้นแหละเป็นเวทีชาวบ้าน เป็นคนที่มีมีความเป็นมิตรมีความเป็นเพื่อน มีความเป็นญาติ แล้วก็คุยภาษาชาวบ้านเนาะไม่ นั่นแหละพยายามอัปเดตเรื่องราวต่างๆแล้วก็เรื่องต่างๆเวลาพี่หมีชวนคนมาคุยเนี่ย ลงลึกนะเป็นคนที่ไม่ฉาบฉวยอะ บางเรื่องเนี่ยเจาะติดแล้วก็ต่อเนื่องนานเลยทีเดียวอะเพื่อให้คนเนี่ยได้มีความรู้แบบลึกๆพี่หมีอาจจะไม่โดดเด่นหวือหวาเหมือนกับพี่ปอง แต่พี่หมีเนี่ยเป็นน้ำซึมบ่อทราย โยมประจักษ์เข้าใจไหม ลักษณะอย่างพี่หมีเป็นคนน้ำซึมบ่อทรายแต่ขนาดไม่หวือหวาเนี่ยนะ